หอยอ้วนครับพี่น้องเอ้ย ออกบ่ นี่ออกมาแล้ว มันหน่วยใหญ่เลย มันแน่นพี่น้อง มันอ้วนเลย มันบ่ได้บ่ออกมาหมด ป๊าด น้ำจิ้มไปเบิ่ง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ นี่นะครับ ได้เมนูนะครับ เป็นหอยปังนะครับ ตัวยักษ์ๆ ตัวใหญ่ๆ เลยครับพี่น้อง สะใจเลยครับพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งหน่วยนะครับ ได้มาจากตลาดโต้รุ่งนะครับ ทุ่งเจริญนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ด ขอบคุณขอบคุณแม่ค้าด้วยครับเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็เข้าไปอุดหนุนเพิ่นเด้อ เอาอีกแล้ว เอ้ย อ้วนหลายๆ มาได้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ อื้อหือ ป๊าด หอยหน่วยนี่แม่พี่น้องเอ้ย ปื้อ อีพ่ออีแม่เอ้ย แซ่บๆ หอยอ้วนครับพี่น้องเอ้ย ออกบ่ นี่ออกมาแล้ว มันหน่วยใหญ่เลย มันแน่นพี่น้อง มันอ้วนเลย มันบ่ได้บ่ออกมาหมด ป๊าด น้ำจิ้มไปเบิ่ง แซ่บครับ คักเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศอยู่ไฮ่นาก็แซ่บขนาด โอ้ น้ำจิ้มไหม ได้การเลย ป๊าด มึง อุ้ย สดจากบาทกันนะ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง นี่ เบิ่งนี่ พี่น้องเอ้ย จะมันถืกชิงกันนะครับเด้อ โอ้ วันอันเพิ่นเชือดสิงโตไหม หวาน บ่เคยได้กินตัวใหญ่ปานนี้นะครับ โอ้ย บ่ออกเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก ลมมาแล้ว ขาดอีก แซ่บครับ หวาน ซีแมนอีเดีย ยังไงแห้ง นึกว่าไปทางเขาแล้ว <laughs> ผักหนอก เพิ่งหอดลาบงัวเด้อ ใส่ผักหนอกนำ แซ่บคักแซ่บแน่ ปาด หวานเชือดสิงโตพี่น้อง อ้วนไหลบ่หอย อ้วนคักอ้วนแน่ วางเบิ่งเด้อ ปากเต็มโปเลยพี่น้องเลย แล้วผู้ใดมา มันขายหยังบ่ ค่ำมานกก็เริ่มเข้าฮัง คนก็เริ่มเลิกงานพี่น้องเอ้ย เจ้านายก็ว่าเสียงเขียดเจน่าฮ้อง น้ำบ่ทันไหลดอก ไว้ใส่ตรงกันเลย ลางหน่วยก็ออกง่าย ลางหน่วยก็บ่ออกเลยพี่น้อง เกียกจักหน่อย สดเอาเนี่ย เออ นวลอ้วน มันหน่วยนี่ ยักษ์เลยเหรอหน่วยนี่ โอ้ น้องเอ้ย มึง มึง เอ้ย บอกรสชาติพี่น้อง บ่ให้กินไม่มีรสชาติหรอก แต่มันมีความกึดๆ อ่ะ กรุบๆ คล้ายๆ ไส้ตันนะครับ กลิ่นสิบ่มีเลย บ่มีกลิ่นเนี่ย หมายถึงเวลามันไปกระทบกับแข้วเฮา หม่องเหลืองๆ มันเนี่ย หม่องแกนๆ มัน โอ้ย หน่วยใหญ่ครับ ขอบคุณขอบคุณแม่ค้านะครับพี่น้อง ผู้ใดอยากได้เนาะ หอยไว้เป็นของป่าพี่น้อง ตลาดทุ่งเจริญร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ครับ กินบ่หมดเลยพี่น้อง มันมีหัวใหญ่เบิ่ง เนี่ย แต่หม่องดำๆ มันนี่ผมสิบ่ค่อยมักมันเลย เนี่ย หม่องนี้มัน น่าเป็นช่วงไส้ช่วงมันเนี่ย ก็บ่ได้หยาเด้พี่น้อง บ่หยาเด้ แต่ผมบ่มักซื่อ จ่งไว้สี่หน่วย นี่ตากล้องเพิ่น 2 โลเลยพี่น้อง หอย 2 โลมันบ่หลาย มันอ้วน เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย เอานะครับพี่น้องครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เผ็ดครับ เผ็ดเนี่ยเลยครับพี่น้องเด้อ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาครับ ฟังเสียงนก เสียงจิ้งหรีด เสียงเขียด เสียงนี่ไปแล้วครับพี่น้องเนาะ นกกระเสียวเขาหั่งคนก็เลิกงานนะครับพี่น้องเป็นกำลังใจพี่น้องที่กำลังเลิกการเลิกงานนะครับพี่น้องที่กำลังสู่การสู่งานก็จ่าชาติขอเป็นกำลังใจนะครับพี่น้องเด้อ เอาบรรยากาศนะครับอยู่บ้านอยู่ไฮ่อยู่นานะครับมาฝากพี่น้องบรรยากาศเขาเขียวๆทั้งหลังนะครับ กับมืออื่นก็สิได้บ้านปุ๋ยครับพี่น้อง เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้จ่าชาติได้นะครับพี่น้องเด้อขอบคุณคุณหลายๆครับขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขสุขสุขคนสำหรับวันนี้จากลาพี่น้องกันเท่านี้สวัสดีครับ